สวัสดีค่ะ ชื่อเกศศินีสันโตนะคะ ปัจจุบันนี้หม่อมอายุ 42 ปีแล้วค่ะ ประกอบอาชีพค้าขาย เปิดร้านอาหารมา10 กว่าปีได้แล้วค่ะ ชีวิตประจำวันของแม่ค้านะคะ เดินกับยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ เป็นเวลามา 10 กว่าปีเนี่ยทำให้หม่อมมีอาการของ การปวดขา แล้วก็ปวดเข่า เขาเรียกว่าอะไรฝ่าเท้าก็จะบวมค่ะ เวลานอนเนี่ยในทุกๆคืนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วมันก็จะตึงที่ขามาก ตื่นเช้ามาของทุกเช้าเนี่ยฝ่าเท้าหม่อมก็จะบวม แล้วก็การที่เราเดินมากๆมาเป็นเวลา 10 ปีเหมือนกับอาการของการสะสมทำให้ข้อเข่าของหม่อมเนี่ยเสื่อม เวลาเดินเนี่ยนะคะ ข้อเข่าก็จะดังเขาเรียกว่ากรอบแกบ ทีเนี้ยหม่อมก็เลยคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย มีผลกับอาชีพของเราแน่นอน หม่อมก็เลยไปหาหมอนะคะ ก็ จริงๆหาหมอมาก็หลายหลายครั้งหลายรอบเหมือนกัน ทีนี้คุณหมอก็ให้ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีด รวมถึงกับการที่เรา ไปนวดแผนไทยนวดแผนปัจจุบันเพื่อให้ช่วย แรกๆที่เราได้รับยาจากคุณหมอมาทั้งกินทั้งฉีดแล้วก็การนวดเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับอาการของเรามันดีขึ้น แต่พอเราทำงานทุกวันสักระยะหนึ่งอาการก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะหนึ่งก็คือเราไม่ได้นวดต่อเนื่อง แล้วยาเราก็เหมือนกับพอยาหมดอาการเหล่านั้นก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งหม่อมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ อาการที่เราเป็นอยู่เนี้ย การที่เราหาหมออย่างเงี้ยบ่อยๆ มันเหมือนกับ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย มีผลกับ อาชีพที่เราทำแน่นอน ก็เลยลองมาว่าถ้าเราเปลี่ยนลองมาศึกษา ผลิตภัณฑ์ที่แบบช่วยเราตั้งแต่ต้นเหตุเนี่ย มันจะดีกว่าไหม หม่อมก็ได้ลองเขาเรียกว่าอะไร ศึกษาตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้มาหลายตัว แล้วก็ได้ลองกินมาหลายตัวเหมือนกัน ซึ่ง ปัจจุบันเนี้ย ก็ได้มาลอง กับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง เรียกว่าอาหารเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริมรสกาแฟ นี่เลยค่ะ หม่อมกินอยู่ตัวเนี้ย ซึ่งทางบริษัทเนี่ย เขา confirm ว่าลูกค้าดื่มไปในกล่องหนึ่งเนี่ย จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งหม่อมก็คิดว่าจะจริงไหม ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งคือ เราก็ได้ลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้ว หม่อมก็เลยลองกินกาแฟตัวนี้ดูค่ะ ในกล่องแรกนะคะ ที่หม่อมเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มดื่มเนี่ย ประมาณสัก7 วัน ตัวร่างกายหม่อมเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอาการปวดขาที่หม่อมเป็นอยู่นะคะก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้นเส้นที่ตึงเนี่ยก็เริ่มคลาย ส่วนตื่นเช้ามาเนี่ยฝ่าเท้าที่บวมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าลดอาการบวมลงจากนั้น หม่อมก็ยังดื่มไปเรื่อยๆเพราะว่าคือ อยากเห็นผลว่า เราจะดื่มไปสักกี่กล่องเราถึงจะดีขึ้นกับอาการที่เราเป็นอยู่ทีนี้หมดไปกล่องแรกเนี่ยอาการฝ่าเท้าหม่อมที่ตื่นเช้ามาแล้วมันบวมเนี่ยก็หายไปแล้วอาการปวดขากับเส้นตึงเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นปัจจุบันนี้อาการเหล่านั้นก็หายไปแล้วแล้วที่สำคัญที่หม่อมเป็นหนักที่สุดก็คือ อาการของข้อเข่าเสื่อมค่ะเวลาเดินเนี่ยมันจะดังกรอบแกรบซึ่งเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน แล้วตั้งแต่ที่หม่อมดื่มตัวเนี้ยมากาแฟของพีริสนะคะปัจจุบันเนี้ยดื่มหมดไป3กล่องเข้ากล่องที่4อาการข้อเข่าที่เสื่อมดังกรอบแกรบเนี่ยไม่มีเลยค่ะหายเป็นปลิดทิ้งซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากเพราะตัวเนี้ยคือเหมือนกับเราสะสมมานานแล้วมันเป็นมานาน ทั้งฉีดยาที่เข่าก็แล้วทั้ง ทานยามาก็แล้วเนี่ยก็ยังไม่หายขาดแต่พอมาเจอตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวเนี้ยมันทำให้ เราหายไปจากตรงนี้ อาการเราเนี้ยที่หม่อมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วซึ่งแบบแล้วก็โอ้ถ้าเพื่อนๆเนี่ย เป็นอาการอย่างที่หม่อมเล่ามานะคะเป็นอาการเหมือนที่หม่อมเป็นเนี่ยหม่อมอยากแนะนำเลยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอาหารเสริม Prich Coffee เนี่ยเพียงแค่คุณเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่า อาหารเสริมที่ดีๆเนี่ยยังมีรอคุณอยู่ คุณเปิดใจ สามารถเปลี่ยนสุขภาพเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ลองดูนะคะ ลองเชื่อหม่อมดูแล้วจะรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะ